สวัสดีค่ะ วันนี้มาวิเคราะห์กันต่อนะ จะมาวิเคราะห์กันต่อเลขฮานอย เลขฮานอยนี่เลยวันนี้มันเด่นเยอะ มันเด่น 2 6 4 3 3 8 แล้วก็
Find the real,
1 0 นะคะ
find the real me.
ตัวนี้
So let's go.
แล้วก็มี
Seize the feeling.
3 2 8
'Cause you know
3 2 8
it's time for the meaning
น้องให้มานี่ก็น้องให้มา 10
that we show. We're coming to win it.
วันนี้เราให้ตัวนี้แล้วกัน เด่นนะคะ เด่น1กับ0ไปเลยนะเราเจาะให้ที่328 ตัวนี้เล่นแค่3ตัวพอ เล่น3ตัว ทีนี้ก็ค่อยมาจับเอา 328 832 ก็32กับ28แล้วก็ เด่นแล้วให้นี้เลย เด่นแล้วให้1นะคะก็18ก็13นะคะตัวนี้18 13 32 28นะคะนี่สายรูดนะคะนี่รูด อันนี้รูด1กับ0นะ3ตัว2 6 4 3 3 8 3 2 8เราให้เด่นไปเลย10นะ10สายรูดเลย1กับ0สายเจาะก็เอา18 13นะคะเพราะว่ามันเด่น1ลองกันไว้ก็32กับ28นะคะตัวนี้ เนี่ยเลขในนี้มาแน่นอนนะเลขในเนี้ย ฮานอยนะ วันนี้ได้เยอะ แต่ก็มาชมดูนะคะ มาดูกัน สนุกดีกับลุ้นกันสนุกดี มาลุ้นกันนะคะตัวนี้ นี่เราวิเคราะห์ให้ นะคะ นะแล้วก็มาดูว่าตอนเย็นเนี่ยมันจะออกอะไร มีนอย1นอย1นอย2เน้นๆนอย1กับนอย2นอย3แต่เลขเราก็จะมานอย1นะ หรือไม่ก็นอย2นะนานๆจะมานอย3ที นะคะ นอย1นี่จะออก อยู่ที่ 17.30 นะออกแล้ว ตัวนี้ออก 18.30 ตัวนี้ออก 9.30 หวยออกนะคะตัวนี้